วางแผนเกษียณเร็วแบบ F I R E ด้วยวงกลม สาม วงครับ วงกลมแรกคือเป้าหมายครับ F I R E คือการวางแผนเกษียณเร็วโดยการใช้ เงิน passive income จากการลงทุนครับ ซึ่งต้อง cover รายจ่ายของเราในแต่ละเดือนครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือเราจะ เกษียณเร็วตอนที่อายุเท่าไหร่นะครับ อาจจะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นั้นแล้วก็แล้วแต่ละคนนะครับ ในเรื่องของวงกลมที่เป็นความรู้แล้วก็เครื่องมือสิ่งสำคัญก็คือต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้จ่ายเดือนเท่าไหร่ครับ ต้องกำหนดไปเลยนะครับ อย่างเช่นเรามีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น หรือ ห้าหมื่น ตามไลฟ์สไตล์ของเราที่เราต้องการหลังเกษียณนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีก็คือความรู้เกี่ยวกับการลงทุนครับ ก็ต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ การหารายได้เพิ่มเพื่อมีรายได้มาเติมในกองทุนของเราครับ จากนั้นก็เป็นวงกลมแห่งการปฏิบัติ เราก็ลงมือทำครับ ไปเรียนรู้หาประสบการณ์ในการลงทุนครับ ทำธุรกิจให้มีรายได้เพิ่มนะครับ เพื่อตอบโจทย์เป้าหมายของเราครับ ถ้าชอบความรู้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตความรู้แบบนี้เป็นประจำทุกวันครับ